กำแพงเหล็กอาร์เซนอลสร้างประวัติศาสตร์ เก็บคลีนชีต แปด นัดรวดเป็นครั้งแรกของสโมสร ทีมอาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกลอาร์เตต้ายังคงเดินหน้าสร้างสถิติอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพวกเขาเพิ่งจารึกชื่อลงในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการทำสถิติเกมรับสุดแกร่งที่ยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน จากชัยชนะในเกมล่าสุดทีมปืนใหญ่ ได้ทำสถิติเก็บคลีนชีตหรือไม่เสียประตูเป็นจำนวน แปด นัดติดต่อกันในทุกรายการ ซึ่งถือเป็นสถิติครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนาน สถิติอันน่าทึ่งนี้ตอกย้ำให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของเกมรับที่ถูกยกระดับขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยมีดาบิด รายาผู้รักษาประตูชาวสเปน และคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างวิลเลียมซาลิบา และกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็นแกนหลักสำคัญ การเปลี่ยนจากทีมที่เคยมีจุดอ่อนด้านเกมรับ ให้กลายเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นที่สุดในลีก แสดงให้เห็นถึงวินัยที่ยอดเยี่ยมของนักเตะ และความสามารถในการวางแผนของอาร์เตต้าอย่างแท้จริงครับ การเก็บคลีนชีตต่อเนื่อง แปด นัดนี้ ไม่เพียงแต่พาอาร์เซนอลขึ้นเป็นจ่าฝูงเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณไปถึงคู่แข่งทุกทีมแล้วว่าการจะยิงประตูใส่ปืนใหญ่ในตอนนี้เป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญอย่างยิ่งครับ